พามาดูรถใหม่ครับออกจากโชว์รูมครับแต่อันนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับถ้ามาที่ GODTOWA ครับเพราะว่าถ้ามาแล้วเนี่ยก็จะได้อุปกรณ์สวยๆนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับในเรื่องของคิ้วกันหินเลยครับผมอันดับแรกเลยครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ถือว่าจำเป็นมากๆนะครับสำหรับรถป้ายแดงครับเพราะว่ามันจะช่วยปกป้องนะครับพวกแมลงต่างๆครับที่มาเกาะตามกระจกนะครับหรือสิ่งสกปรกเวลาวิ่งเร็วๆหรือตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือพวกเศษหินที่อาจจะกระเด็นขึ้นมาเนี่ยตัวนี้จะเหมือนเป็นตัวช่วยป้องกันอีกระดับหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่หินก้อนใหญ่อันเอกมาก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะระบบตัวนี้ใช้ระบบ aerodynamic นะครับในการช่วยในเรื่องของเป็นกำแพงลมเพื่อป้องกันไม่ให้หินมาโดนกระจกหรือพวกแมลงต่างๆเนี่ยถ้าวิ่งต่างจังหวัดจะสังเกตว่าหลายคนมีปัญหาคือวิ่งไปแล้วเนี่ยมีแมลงติดเต็มเลยตรงกระจกแต่ตัวนี้ถ้ามีตัวนี้น้อยลงแน่นอนนะครับผมอ่าถือว่าเป็น item หลักๆที่ต้องมีนะครับผมยังไงใครที่อยากจะแต่งรถอยากจะปรึกษาเกี่ยวเรื่องของรถ Alphard Vellfire ก็แวะมาได้เลยครับที่ GODTOWA ครับผม